Happy birthday to you. Happy birthday ยายพีท เอ๊ะเราอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรมีความสุขมากๆนะคะ และนึกจุ๊บๆ
Happy Birthday ยายสุ
พี่สุรวยรวยเฮงเฮง
เย้
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สุขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ทุกประการเทอญ
Happy Birthday ค่ะ พี่สุขอให้พี่สุมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการให้พี่แดงรักพี่สุเยอะๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you พี่สุ มีความสุขมากๆครับพี่
ไม่รู้ป่านนี้ คนดีเธอทำอะไร ใจลอยคิด
สันเอาอย่าง
ฉันไหม
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สุขอให้พี่สุมีความสุขนะครับ ปีนี้ก็ขอให้คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับ มีเงินมีทองนะครับ มีความสุขมากๆ ปลอด ปราศจากโรค และปราศจากภัยอันตรายนะครับ ก็ให้พี่แดงเขาอยู่เป็น คนข้างเคียงนานๆนะครับรักสุดนานๆแค่นี้แหละครับเวียนหัวแล้วครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ร่ำรวยร่ำรวยนะเจ๊สุขภาพแข็งแรงครับผม
Happy Birthday นะคะนาพีชสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้นาพีชมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ รักนะ
สวัสดีครับพี่สุขอให้พี่สุมีความสุขมากมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะครับพี่สวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วว่างๆทานข้าวกันนะครับ สวัสดีครับ
Happy Birthday ค่ะพี่สุ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ
วันใดพบเธอ ฉันคง สุขใจ
ซินเจยุอีซินิฟาชัยครับ และก็ Happy Birthday ครับพี่สุขอให้พี่สุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต มีกัลยาณมิตรที่ดีๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดี ปีที่มั่นคงมั่นคงนะครับ มีความสุขเยอะๆครับ สวัสดีครับ